สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแก๊ง เอ็ม ที ซี Garage ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับมินค่ะกมลทิพย์แสงพลอยอายุ สามสิบ ปีนะคะ อยู่กันที่ Bangkok Star นะคะ มากับเจ้ารถคู่ใจ s หนึ่ง พัน อาร์ อาร์ ค่ะ จุดเริ่มต้นของการที่มินมาขี่รถนะคะ ก็จะเริ่มประมาณ สอง ปีที่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราเคยมีพี่ชายที่ขี่รถบิ๊กไบค์มาก่อน เราก็เลยเหมือนแบบชื่นชอบมาตั้งแต่นั้นเลย เราชอบแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากขี่ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการขี่รถมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกเลย ก็คือเริ่มต้นที่ เอช พี โฟร์ ค่ะ คันต่อมาก็จะเป็น s หนึ่งพัน เหมือนกัน แต่ว่าเป็นโฉมฉลาม แล้วก็จะเป็นปัจจุบันก็จะเป็นน้องคันนี้ค่ะ ชื่อมิ้นเฉยๆ แต่ว่าพอช่วงเข้ามหาลัยอะค่ะ เหมือนเราไปเรียนแล้วเราก็แบบเหมือนเป็นคน hyper ตลอด คือเดี๋ยวอยากจะทำนั่น เดี๋ยวอยากจะทำนี่ คือเป็นคนไม่อยู่นิ่งเลย เรียนเรียนอยู่เดี๋ยวก็เฮ้ยมึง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 กูหิวมึงนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอย่างเงี้ยตลอดจนเพื่อนแบบมึงคือมึง hyper มาก แล้วเพื่อนก็จะไม่เรียกมิ้นเลย เพื่อนก็จะเรียกแบบเปอร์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 อย่างเงี้ยตลอด มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนคนเรียกเรารวมๆว่าแบบเปอร์มิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเหมือนชื่อชื่อที่เพื่อนรวมกันตั้งให้ เพราะว่าเราอยู่ไม่เฉย อยากจะทำนั่นทำนี่อยากจะแบบ นู่นนี่ตลอดเวลา เป็นชื่อที่แบบเออเพื่อนตั้งมาให้เลย อยู่ไม่เฉย จนทุกวันนี้ก็อยู่ไม่เฉยเหมือนถ่ายรายการก็อยู่ไม่เฉยเหมือนกัน <laughs> จริงๆที่เลือกตัวนี้ค่ะ เพราะมินรู้สึกว่าน้องขี่ง่าย แล้วก็ท่านั่งสะดวกสบาย คือเขาเป็นรถที่เข้ากับเรามากๆ ถามว่าหลายๆแบรนด์อื่นที่เคยขี่ก็เคยขี่ไหม ก็เคยขี่ แต่รู้สึกว่าเราชอบคันนี้มากกว่า เหมือนเราถูกจริตกันมากกว่าค่ะ เหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกัน มินก็เลยคิดว่าคันนี้ตรงไทป์กับเรามากที่สุดแล้ว ส่วนพวกของแต่งอะค่ะ คอนเซปต์ของรถคันนี้คือมิ้นวางไว้ว่าเราอยากได้กึ่งเดิมๆ คือดูไม่ฉูดฉาด ดูไม่ของแต่งมากไป อยากได้โทนเรียบๆค่ะ ส่วนใหญ่ที่มีใส่ไปนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นปั๊มบนค่ะของ Brembo จะเป็นรุ่น Marquez หมุดเงินนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีก้านนะคะที่เอาไว้บังตัวปั๊ม แล้วก็ถ้าไล่จากด้านหน้าเลยก็จะมีชิลเมจิเคิลค่ะ ที่เราเปลี่ยนเป็นสีประหลอดนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะเน้นเป็นรุ่นนี้กันจะมีปั๊มค่ะ ปั๊มจะเป็นปั๊ม พี โฟร์ นะคะ แล้วก็ล้อคาร์บอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นของ เอ็ม พัน นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นคลัตช์นะคะ จะเป็นของ Gale Speed ค่ะ อันนี้นุ่มมือใช้ง่ายชอบมากตั้งแต่ใช้มานะคะ แล้วก็หลักๆก็จะมีอีกก็จะเป็นเกียร์โยงค่ะ เกียร์โยงจะเป็นอันนี้ของ Extreme นะคะ ทำให้ท่านั่งของเราดีขึ้น ที่เปลี่ยนอีกก็จะเป็นท่อค่ะ รุ่นนี้จะเป็นท่อ full อาคาค่ะ เสียงดีนุ่มชอบมาก แล้วก็ส่วนพวกช่วงล่างเนี่ยค่ะ มิ้นจะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เพราะรู้สึกว่าสมรรถนะรถของเขาอะตรงกับที่มิ้นขี่อยู่แล้ว เราไม่ได้ใช้งานน้องค่อนข้างหนักอะไรขนาดนั้น อันนี้คือว่าตรงไทยแหละเราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ค่ะสำหรับชุด fairing ที่เปลี่ยนไปนะคะ มิ้นก็จะเลือกเป็นใส่ part คาร์บอนเพิ่มเข้ามาเพื่อให้น้องดูดุแล้วก็คมขึ้นนะคะ ก็จะมีชิ้นข้างถังนะคะ ชิ้นตรงกลางนี้แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นอกยาวค่ะ ที่เลือกใส่อกยาวเพราะว่าน้องจะดูแบบดูฟูดูเต็มกว่าอ่าแล้วก็จะมีปั๊มล่างค่ะ ปั๊มล่างจะเป็นปั๊มแมงสาบนะคะ อันนี้เบรกดีขึ้นชอบมาก ใครอยากได้ต้องโดนนะคะตัวนี้ <laughs> ถ้าทั้งหมดเลยล่ะคะ ก็เอาเป็นคร่าวๆแต่ละชิ้นได้ไหมเนาะอย่างปั๊มบนก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ค่ะ ส่วนปั๊ม พี โฟร์ ก็จะประมาณ เก้าหมื่น ล้อคาร์บอนจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ ตัวก้านก็จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะคะ ชิลเมจิเคิลประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คลัตช์เกลสปีด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ท่อฟูลอาคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ปั๊มหลังจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คาร์บอนรวมๆกันก็ประมาณ สองแสน บาท แล้วก็อาจจะมีไฟท้ายค่ะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ นิดๆหน่อยๆ <laughs> ถามว่าจริงๆกลัวไหมก็กลัวทุกครั้งที่ออกทริปค่ะ แต่ว่าช่วงเวลาของการออกทริปอะค่ะ มิ้นจะไม่ได้ขี่เร็วมากถึงขนาดนั้น เพราะว่าอย่างแรกเลยคือหนึ่งเราห่วงรถด้วยเรารักรถมาก แล้วก็สองเราเป็นห่วงเพื่อนร่วมถนนมากกว่า คือเราขี่แค่เท่าตัวที่เราไหว เน้นไปถึงปลายทางปลอดภัยดีกว่าค่ะ ถ้าไปบ่อยๆเลยจะเป็นไปพวกหัวหิน ปาน ประจวบอะไรเงี้ยค่ะ จะไปบ่อย แล้วก็จะมีขี่ไปในเมืองตอนช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ไปนั่งดื่มนมกับเพื่อนไปอะไรอย่างงี้ ตอนนี้มีทั้งหมด สาม คันค่ะ ก็จะมี s หนึ่ง พัน อาร์ อาร์ คันนี้นะคะ แล้วก็มี cbr สาม อาร์ ค่ะ แล้วก็มี จี เอส หนึ่งพันสามร้อย จริงๆ base หลักเลยที่ขี่ก็จะเป็น s หนึ่งพัน แต่ว่าพวกที่ จี เอส อย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้สำหรับการออกทริปไกลๆ เหมือนแบบไปต่างจังหวัดที่ไกลมากๆ หรือว่าเราเป็นแก๊ง จี เอส ที่ขี่ไปด้วยกัน คือก็จะมีเพื่อนหลายๆกลุ่ม เราขี่ จี เอส เนี่ยรู้สึกว่าเป็นรถที่เร็วแรงสบายสำหรับมิ้นนะคะ ไปได้ไกล ขี่ไปเหนือไปใต้อะไรเงี้ย ไปได้หมดเลย ส่วน ซี บี อาร์ ที่หลังๆมาเริ่มขี่เริ่มชอบ เพราะรู้สึกว่าน้องเขาแรงปลาย หมายถึงว่าคือช่วงปลายเนี่ยเรารู้เลยว่ารถเขาแรงมากๆ มันจะเป็น feel ที่ต่างกัน อันนั้นจะเอาไว้ขี่แบบไปกินนมในเมือง หรือว่าแบบออกไปไกลๆ ไปอยุธยาไปนครปฐมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็น feeling ในแต่ละวันที่เราอยากได้มากกว่า ถ้าทำ top speed ได้มากสุดก็ยังเป็น S พัน ค่ะ เพราะว่ามิ้นใช้น้องค่อนข้างตลอดอยู่แล้ว ถ้าพวก จี เอส พวกอะไรเงี้ยค่ะ เราจะขี่เหมือนแบบแค่สลับสลับเป็นบางช่วงมากกว่า ใช่ค่ะ ก็ยังเป็น S พัน อยู่ <laughs> รู้ค่ะ รู้ เพื่อนก็ยังแบบ กูเชื่อมึงเลย มึงแม่งอยู่ไม่เฉยต้องหาอะไรทำไปเรื่อยจริงๆ เพราะว่าคือเหมือนตอนมหาลัยอะเราจะชอบขับรถยนต์มากกว่า แต่พอเหมือนแบบช่วงจบ part มหาลัยอะเราไม่ได้อยู่กับแก๊งเพื่อนที่ขับรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบหาอะไรทำใหม่ขี่มอไซค์เพื่อนก็แบบกูไม่คิดเลยว่าคนอย่างมึงจะมาทางนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจุดเริ่มต้นเลยอะค่ะ คือเราไปสนามบ่อยๆใช่ไหมคะ แล้วเราก็เห็นคนอื่นขี่ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากลองขี่บ้าง ก็เลยลองขี่จากรถที่เป็นรถธรรมดาก่อนยังไม่ได้ยื่นอาร์มค่ะ ครั้งแรกก็ไปขี่ดับกลางสนามเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาทำได้ แล้วทำไมเราถึงทำไม่ได้ หลังจากนั้นเราก็เลยเหมือนแบบลองขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปไปได้มากกว่านี้ ก็เลยลองพัฒนาตัวเองมาเป็นขี่อาร์มยาวค่ะ ก็ขี่ใช้เวลาเนี่ยประมาณหนึ่งปีเต็มๆเลย จนกว่าจะหาเวลาที่ดีที่สุดณตอนนี้ได้ ก็ถือว่ายืนสถิตินี้ไว้ค่ะ ตอนนี้วิ่งได้ประมาณ แปดจุดศูนย์ ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เข้าเส้น <laughs> ไม่เคยล้มค่ะ แต่ว่าเคยมีเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นสองครั้งแล้วจำติดตาเลยก็คือโซ่ขาด ช่วงที่ขี่ไปครั้งแรกที่โซ่ขาดเลยอะค่ะ คือเราเลยป้ายไฟไปแล้ว เป็นช่วงที่เราเหมือนกำลังชะลออะค่ะ แล้วเราอะหันไปหาเพื่อน ช่วงจังหวะนั้นคือเราเห็นเลยว่าโซ่มันฟาดลงไปข้างล่างอะค่ะ แล้วมันก็ฟาดกลับขึ้นมาหาเรา ใช่ แล้วมันก็ฟาดเข้ากับที่หลัง ใช่ แต่ดีว่าตอนนั้นคือเราใส่ชุด ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นชุดหนาค่ะ มันก็ช่วยป้องกันในระดับหนึ่ง พอถอดเสื้อออกมาก็แบบเป็นรอยโซ่แดงๆไล่ที่แขน ครั้งที่สองก็โซ่ขาดเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าอันนั้นเป็นช่วงที่ว่าเราเพิ่งออกตัว ความเร็วมันก็เลยยังไม่ได้เยอะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเครื่องรถแตกเลย <laughs> แล้วครั้งที่สามขี่เราเราซ้อมหลายๆรอบใช่ไหมคะ วนไปวนมาเบรกหาย ก็คือต้องใช้เท้าลากไปกับพื้น เกือบจะเข้าไปแบบห้องกระจกแล้วอะอีกนิดเดียว อันนั้นก็คือแบบว่าเราต้องดูรถให้ดีก่อนซ้อมทุกครั้งเลย <laughs> มีไปขี่ circuit ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแข่งจริงจังขนาดนั้นเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ ลองไปขี่ที่พีระ circuit แต่ว่ามินเพิ่งเริ่มเรียนเกี่ยวกับ circuit ก็เลยยังไม่ได้ลงแข่งจริงจัง ก็อาจจะเป็นรายการถัดๆไปที่เราไปเข้าร่วมด้วย ยังไงก็ฝากตัวด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่บอกว่ามินได้ฉายาที่เร็วที่สุดในไทยใช่ไหมคะ ช่วงแรกๆที่ได้ยินรู้สึกเขินเหมือนกันรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ คือต้องยอมรับก่อนเลยว่าในช่วงแรกๆที่เราเริ่มขี่ drag อะค่ะ เราขี่กะว่าแบบเล่นๆไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าครั้งแรกที่ขี่เลยอะเริ่มต้นจากลองขี่ เอ็ม พัน ขี่ยากมากแล้วคันนั้นคือขี่ยังไงก็ขี่ไม่ได้สักทีแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันยากสำหรับเราไปหรือเปล่า แล้วด้วยในการแข่งขันนะคะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นผู้ชายอยู่แล้ว เราไม่คิดว่าเราจะสามารถไปสู้เขาได้ ด้วยทักษะเราที่น้อย แล้วก็ประสบการณ์ที่น้อยอะค่ะ แต่เราก็ลองเริ่มดู ทุกคนในทีมอะค่ะ ช่วยกันสนับสนุนว่า เอ้ย เราขี่ได้นะ เรามีทีมที่ดี เรามีคนช่วยเซตรถ เรามีทีมงานที่เหมือนพร้อมไปซ้อมกับเราตลอดอะค่ะ มันก็เลยทำให้แบบมิ้นมายืนอยู่จุดนี้ได้ ช่วงแรกๆที่มิ้นเริ่มขี่อะค่ะ เรารู้สึกว่ามันยากไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกตัว การปล่อยคลัตช์ คือซ้อมไปร้องไห้ตลอดเลย คือต้องยอมรับว่าช่วงแรกๆเนี่ยเป็นช่วงที่แบบเรากดดันมากๆ เพราะว่าเหมือนเราแบกชื่อเสียงของร้านของทีมเราไปด้วย เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงให้ออกได้ หนึ่งจุดสาม เหมือนเขา เพราะว่าช่วงจังหวะแรกที่เราออกตัวค่ะ นั่นคือส่งผลทั้งหมดกับเวลาที่เราวิ่ง ช่วงที่ออกตัวแรกๆเนี่ย หนึ่งจุดสี่ เอาละวิ่งได้เก้ากว่า ช่วงนั้นที่วิ่งอาร์มยาวดีสุดเลยช่วงแรกๆอะค่ะ จะอยู่ที่ เก้าจุดสอง เราก็เฮ้ย ทำไมคนอื่นเขาถึงวิ่งลงแปดได้ ทำไมบางคนเขาถึงวิ่งได้เวลาดี เราก็ซ้อม ซ้อม ซ้อมไปซ้อมทุกอาทิตย์เลยค่ะ ขาเขียว มือพองอะไรอย่างเงี้ย คือเกิดขึ้นมาหมดแล้ว จนวันหนึ่งเราจับจุดของรถได้อะค่ะ ทีมเซ็ตรถให้ เราเซ็ตตัวเองเข้าหารถ ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบเดียวกัน มันออกมาดีมากสำหรับมิ้น มิ้นเริ่มวิ่งตั้งแต่ เก้าจุดสอง อะค่ะ ช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งปีอะ มิ้นวิ่งลงมาต่ำสุดคือ แปดจุดศูนย์ สำหรับมิ้นนั่นคือเร็วมากๆแล้ว ช่วงที่เริ่มต้นออกตัวค่ะ มิ้นเริ่มต้นจากแบบ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงที่ทำเวลาได้ดีที่สุด ตอนนี้ออกตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกหก ค่ะ นั่นคือดีที่สุดของมิ้นแล้วภายในปีนี้ที่ซ้อมล่าสุดนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้ารถเซ็ตลงตัวทำอะไรดีกว่านี้ มันก็จะไปได้ดีกว่านี้ ช่วงเวลาที่มิ้นวิ่งอะค่ะ ใช้ความเร็วประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เป็นเหมือนช่วงแค่พริบตาเดียวเลยอะ ในหัวเราคิดอยู่ตลอดว่า เอ้ย เราจะออกยังไงให้มันตรง เราจะปล่อยคลัตช์ยังไงให้มันสัมพันธ์กัน คือรอบรถเอยอะไรเอยทุกอย่างมันอยู่ที่มือเราหมดเลยอะ พอออกไปได้ค่ะ เราก็ต้องคิดอีกว่าเฮ้ย เราจะเตะเกียร์ยังไงให้ตรงรอบ เพราะด้วยความที่ถ้ารถยิ่งมีกำลังเยอะอะค่ะ เกียร์รอบมันฟาดไวมาก เราจะเตะยังไงให้มันตรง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 ไปทุกสี่เกียร์ห้าเกียร์อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเข้าเส้น เราก็ต้องแบบเหมือนคิดอยู่ในหัวตลอด เอ้ย อันนี้จะถึงปลายแล้วนะ เราเตรียมต้องยก แต่เกียร์จะหมด เราก็ต้องเตะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันคิดอยู่ในหัวหมดเลย ถามว่ามันยากไหมสำหรับมิ้น มันก็ยาก แต่ว่าด้วยความที่เราอยากทำเวลาให้มันดีที่สุดอะค่ะ มันก็เลยออกมาดีจนปัจจุบันนี้ <laughs> ก็อาจจะมีอีกสิ้นปีนี้ น่าจะมีอีกสัก หนึ่งถึงสอง สนาม ถ้าถามมินว่าตอนนี้ระหว่าง drag กับ circuit มินเลือกอะไร ก็ยังคงยืนยันว่าเป็น drag อยู่ค่ะ เพราะว่าเหมือนช่วงระยะเวลาที่เราใช้มาเนี่ย เราใช้กับ drag มาตลอดเลย เราจะเข้ากับทางนี้ได้ดีกว่า แต่ถามว่า circuit ดีไหมสำหรับมิน circuit ดีนะคะ มันสนุกเหมือนกัน แต่ว่ามินอาจจะยังมีทักษะทางนี้ไม่มากพอ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันยังยากสำหรับเราไปนิดนึง แต่ถ้าเราไปเรียนหรือว่าเราไปซ้อมบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเข้ามือเหมือน drag ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังให้ drag เป็นอันดับหนึ่งค่ะ
Llévame al
Switch.
Llévame al Switch.
มีค่ะ มีแต่ว่าหลักๆเลยจะมี สาม คน ในโซเชียลเขาจะเรียกว่าแก๊งหมวกโบ คือขี่ S พันสีขาวเหมือนกันทั้ง สาม คน แล้วก็ใส่หมวกลายโบเหมือนกันทั้ง สาม คนเลย จะไปไหนไปด้วยกันตลอดเลย ได้ค่ะ จริงๆสำหรับคนที่อยากขี่อะค่ะ มินแนะนำว่าเราเริ่มจากความชอบก่อน ความชอบเนี่ยเราเจอได้ทั่วไปอยู่แล้ว เราไปเจอรถเราชอบเราเห็นเราอยากขี่ แต่ว่าสิ่งที่อยากฝากเลยคืออยากแนะนำให้หลายๆคนนะคะลองไปเรียนก่อน เพราะว่าการขี่รถอะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด คือด้วยน้ำหนักของตัวรถพื้นถนนหรือว่า ผู้คนที่สัญจรไปกับเราอะค่ะ มันจะมีข้อแบบหลายอย่างมาก ถ้าสมมติเราขี่เป็นกับไปเรียนเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกันเยอะมาก คือการที่เราไปเรียนเราจะรู้ทักษะการใช้รถ รู้การเบรก รู้วิธีต่างๆ มากมาย จึงอยากแนะนำว่าไปเรียนก่อนนะคะ ค่าเรียนช่วงเนี้ยไม่ค่อยแพงแล้ว หลายๆคนอาจจะแบบอุ้ยไม่อยากไปเรียนเลยแพงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารักชีวิตดีกว่า มินแนะนำไปเรียนค่ะสำหรับคนที่อยากขี่ แล้วก็ใครที่ขี่ไปแล้วนะคะ ก็มาขี่ด้วยกันได้ยินดีมากๆ อยากมีเพื่อนเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะแบบใครก็ตามเลย คือจะรถกี่ซีซีก็ได้มาขี่ด้วยกันได้หมดค่ะ สำหรับตัวมิ้นนะคะ มิ้นเรียนกับครูกันนะคะ เรียนที่นครปฐมเขาจะสอนทั้ง basic สอนการเข้าโค้ง ใช้เบรกการกำคลัตช์คือสอนใหม่ทุกอย่างเลยเหมือน reset ระบบเราอะค่ะ เขาก็จะให้เราเริ่มเรียนเลยว่าปล่อยคลัตช์ยังไงรถไหลที่ความเร็วเท่าไหร่ แบบนี้ควรเบรกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเข้าโค้งระวังสรีระยังไง คือใน pattern ที่มิ้นไปเรียนอะเป็นเรียนแบบในสนามด้วย มันก็เลยมีการแบบวางท่าวางสรีระที่ถูกต้อง คือเหมือนบางคนนะคะไปขี่บนถนนอะเจอโค้งเขาจะตกใจเขาจะเบรกครูเขาก็จะสอนเลยว่าเวลาเราเข้าโค้งเราวางสรีระยังไงใช้ขาช่วยยังไง ใช้การแบบใช้ก้น balance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหลายอย่างมากจึงอยากให้ทุกๆคนไปเรียนพอเรียนอ่ะเราจะรู้เลยว่าเราขี่รถเปลี่ยนไปแล้วก็มันดีขึ้นมากๆค่ะ ที่อยากได้เลยจริงๆถ้าชอบที่สุดในในชีวิตเลยอ่ะคือชอบ อาร์ วัน เอ็ม แต่ว่าเคยขี่แล้วรู้สึกว่าน้องเหนื่อยมากๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย S พันดีกว่า smooth กว่า แล้วก็ จี เอส เอ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ แล้วก็จะมีพวกแบบ เค ที เอ็ม Super Duke อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อยากได้ นอกนั้นก็เคยขี่มาแล้วเลยไม่ค่อยรู้สึกอยากได้เท่าไหร่ จะมีสามหลักๆอันเนี้ยค่ะที่อยากได้มาก เราจะมีแบรนด์กระเป๋าของ Veldus ค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้ได้ทุกรูปแบบเลย หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แค่คนขี่มอไซค์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำมาเพื่อให้แบบทุกๆคนสามารถใช้งานได้ทุกๆวัน แต่ว่าส่วนหลักใหญ่ๆก็จะเป็นคนที่ขี่มอไซค์ใช้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยกระเป๋าเรากันน้ำได้ สองช่องกว้างใส่ของได้ เพราะว่าบางคนเดินทางไกลก็จะมีแบบสำรองมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถใส่ได้หมดเลย แล้วก็เรามีหลายแบบหลายสไตล์ให้หลายๆคนเลือก มีทั้งแบบปักชื่อตัวเองได้ มีรุ่นคาร์บอน แล้วก็มีรุ่นธรรมดา เป็นรุ่นผ้าสีสีก็มีนะคะ แล้วก็ใครที่แบบอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ยินดี เข้าไปดูในเพจก็ได้ หรือว่าติดต่อมาทางมินก็ได้ค่ะ เพจก็จะเป็นเพจ Veldus เลยนะคะ V E L D U S ค่ะ ใครอยากได้สินค้าชิ้นไหนก็ส่งไปสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้บริการค่ะ ก็สำหรับช่องทางมินนะคะ Facebook ก็คือกมลทิพย์แสงพลอยค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะ เปอร์มิน เอส ค่ะ สามารถเข้ามาติดตามกันได้ ทักมาพูดคุยกันได้สำหรับคนที่อยากหาประสบการณ์การขี่รถนะคะ แล้วก็ใครอยากเจอกันก็มาได้ที่ร้าน Bangkok Star ค่ะ มินอยู่ที่ร้านทุกวันมาเจอกันได้ที่ร้านเลยค่ะ บ๊ายบาย